Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, stay where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับพบกับรายการ SKZtv ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ Basic Control นะครับ เข้ามาทำไมน่ะเหรอ นะครับ ก็เข้ามานะครับในการเตรียมตัวที่กวนตีนชาวบ้านนะครับ เราจะลองเข้าไปเล่นในโหมดออนไลน์ดูนะครับว่ามันกดพูดยังไงอะไรยังไงนะครับเพราะว่ามีครั้งหนึ่งนะครับผมเล่นแคสเกมอยู่ แม่งมีคนจีนเข้ามาเฉยเลยนะครับ ผมก็เลยงง เอ๊ะมันเข้ามาได้ยังไงก็คือไอ้โหมดออนไลน์เนี่ยตรงนี้นะครับมันเราสามารถเข้าไปแบบจู่ๆเข้าไปเฉยเลยก็ได้นะครับเนี่ยเราจะเข้าไป กวนตีนในโหมดของ speedrun กันนะครับโอเคนะกด search กันเลยนะครับแม่จะเจอไหมในตอนนี้ เจอเว้ยเฮ้ย <laughs> มึงเสร็จกูแน่มึง การเล่นธรรมดาของมึงจะเปลี่ยนไปนะครับเมื่อ SkizzTV เข้าไป มึงไม่ได้อยู่ดีแน่นอน <laughs> มึงกำลังเล่นอยู่สินะ มึงกำลังเล่นอยู่ครับโอ้ยมันกำลังเจ็บปวด วิ่งหนีไฟ มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้ครับเข้ามาแล้ว <laughs> มึงไม่ได้อยู่ดีแน่ มึงไม่ได้มึงยิงอะไร <laughs> โคตรเกรียน อะไรมึงเข้าวอยกูตีมึงมึงตีตรงวิ่งกูตีมึง กูปามึงด้วยเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีไปไหน มันจะวิ่งหนีไปไหน มันเป็นคนจีนครับคุณผู้ชมครับเอ้าเราจะกวนตีนเลย <laughs> โอ้ยมันมีเคียวมีไฟด้วยโอ้โหเฮ้ยมีพลั่วมีพลั่ว มีพลั่วมีพลั่วเอ้ยมี pickaxe มี pickaxe ตามมันไปครับ <laughs> มันไปไหนของมันวะ โอ้มันกำลังไปเข้าภารกิจมันครับเอาไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งหนีกูขึ้นด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยมาเกลียนคนจีน มึงจะขับไปไหน เอาไอ้เหี้ยมันออกกูก็ออก <laughs> ออกกูก็ออกมึงออกกูก็ออกเอามันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยเพื่อน มันวิ่งไวมากครับ <laughs> กูมีอะไรกูปาเลยมึงหมดไอ้เดี๋ยว เราจะ อยู่อย่างห่างๆ อยู่ห่างๆอย่างหัว เอ้ยช่วยกูด้วยเพื่อน นี่นะ อุ๊ยอุ๊ยใครยิง เอ้าเฮ้ยมีตุ๊กตายักษ์เจตโตโคลามัชนี่มันแถวไหนไปครับผมแม่งไม่เคยเข้ามาแถวนี้เลย เฮ้ยมีตุ๊กตาหมี แวบ เย้วู้ฮู้น่ารักจุงเบย เฮ้ย มีหมวกอยู่ด้วยครับ สวมก่อน เอา มันบ่นอะไรของมันวะ เฮ้ยมีเสื้อกบเยเต้ นี่ครับ อันพูดอะไรของมันวะ <laughs> เฮ้ยมีพี่สิงโตเอาพี่สิงโตลาวแล้ว โอเค ครอบให้ซอมบี้ก่อนครอบเย้วู้ฮู้ มันทำอะไรวะ มึงทำอะไรกูไปด้วยเพื่อน กูมาป่วนเดี๋ยวกูมาช่วยทำให้ quest มึงพัง โอ้ยมีของอะไรให้กินเต็มเลยงับ เย้ มันพูดอะไรของมันวะ เอามีบาร์บีคิวด้วย มีมีดอิโต้ด้วยคุณผู้ชม เอามีเนื้อบาร์บีคิว หยิบมาทั้งถังเลยกัน มันไปไหนแล้ววะ <laughs> เฮ้ยรอกูด้วย เอาก็ติดกระจกติดกระจกออกมาเป็นชาวล็อก <laughs> เฮ้ยตรงนี้มี โอ้ วิชิคลนิวไบอะไรไม่รู้กูคาบได้กูคาบเลยวับเอาใจเย็นเพื่อนกูไปละ <laughs> รถเหี้ยอะไรเนี่ย เอาอะไรข้างหน้ามาติดไฟทำไม <laughs> โอ้ ไปแล้ว โอ้ยมีติดในตัดมีติดในตัด โอ้ โห เย็นเด้ แรงแรง เว็บ ทำไมมันรถมันทุเรศอย่างนี้ เดี๋ยวไอ้เกียนคนจีนไปถึงไหนเลย ไอ้กูไปด้วย มันทำอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหรถอะไรไม่รู้กูไปด้วยเพื่อนกูไปด้วยกูไปด้วยเดี๋ยว รถอะไรเนี่ยอู้รถยมทูตเย็ดโดกูไปด้วย เอ้ากูโดนแดกเข้าไปแล้วเย้ วู้ฮู้เพื่อนกูไอ้ขึ้นมา เอาขึ้นนะเพื่อน โอ้โหเอาเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้มไล่ซ้ำ <laughs> เพื่อนล้มเข้ารถซ้ำโอ้โหยิงอะไรได้ก็ไม่รู้ เฮ้ยเท่ว่ะ ยิงเหมือนก้อนขี้เลยปิ้ว แรงเลยเว้ย สวัสดีครับ เหี้ยเกลียดสัตว์เข้ามาแจม quest เขาเฉยเลย เอามันวิ่งไปดูแล้วเฮ้ยใจเย็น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 ดูนี่มันรถอะไรวะเนี่ย เรายังไม่ถึง quest ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปขโมยของเขามาเฉยเลย
ขับรถวิ่ง
เอ้ย ไอ้เหี้ยเจ้าของรถยังวิ่งผ่านซอมบี้ โอ้ยดาบติดไฟดิกูช่วยกูช่วยกูช่วย ว่าหน้าบึนเลย ไอ้มีบูปินบูปินอะไร เก็บก่อน วิชิเคิลอ๋อเอ้ยตรงนี้เลยนี่หว่าโอ้ เอามันไปไหนแล้วรอกูด้วยเพื่อนเดี๋ยวก่อน สวัสดีครับ <laughs> เอา อย่างไงอย่างไงมึงสู้เหรอฮะกูไปก็ได้ สู้กูเหรอสู้ <laughs> ปลาเอาปลาหมวกหลุดเลยเอาไม่ใช่หมวก อุ้ยขอโทษมึงตีกูไม่ตายหรอกไอ้โง่เลือดกูไม่ลด เอายางรถไปเพื่อนเอาเฮ้ยเดี๋ยวจะมาเล่นอะไรกับกูนี้ คุณผู้ชมได้ยินเสียงคนจีนไหมครับ มันตะโกนอะไรของมันก็ไม่รู้ กูไม่รู้กูขึ้นไปก่อนเสียงคนจีนแผ่วๆครับไอ้ห้องนี้มันยืนทำอะไรของมันวะเนี่ยกูช่วย <laughs> ช่วยทำให้โดนแดกไวขึ้น เอาให้ใจเย็นใจเย็น มึงจะปัดมึงปัดอย่างกับปัดแมงวัน ไปดีกว่า ในตัวนี้มีช็อตกัน <laughs> คุณผู้ชมได้ยินเสียงคนจีนนะครับปล่อยปล่อยเด้อ What the fuck do you want? Get out my car! เอ้ยกูไปด้วย <laughs> โอ้ยโอ้โหรถมันมีไฟเย็ดเด้ โอ้โหเอาพังชวนเราพังหมดเอา <laughs> มึงจะพากูไปตายมาเนี่ยเดี๋ยวนะมึงจะพากูไปตกสะพานตายนะเว้ย อย่านะไม่เอานะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเราปาระเบิดได้ด้วยเว้ย โอ้โหเฮ้ย เอาไอ้เหี้ย <laughs> แม่งเอากูมาทิ้ง ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยโอ้ยรถระเบิดไอ้สัตว์มึงเอากูมาทิ้งตรงนี้ได้ยังไง อาจหารมากตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะครับ เราอยู่โอ้โหข้างบนสะพานเลยมันอยู่แถวนี้มันอยู่ข้างหน้าแล้วครับรถดีใช้ได้ครับคุณผู้ชม เสร็จกูละมึง อีกูไปละ <laughs> มึงอย่าคิดว่ามึงจะได้เล่นอย่างเป็นสุขเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันอยู่ข้างหน้าแล้วครับ80 เมตร <laughs> กลับมากวนประสาทมาต่อ สวัสดีครับ รถแรงรถสปอร์ตรถสปอร์ต อะไร อะไร <laughs> มึงจะข้ามของก็ใจกูทน <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมรู้สึกว่าตัวเองไม่เกลียดมากเลยเนี่ย เอาไปไหนแล้วโอ้ไปไหนแล้วเพื่อน เอาเฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอกูไม่สู้กูไม่สู้ขับถอยกูดีได้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ย รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนมันจะมาปะวะ เฮ้ย สวัสดีครับ โคตรหน้ามึนอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่กดออกแล้วเปล่าวะแต่ไปเสียงกูไม่เข้ามาวะ เอ้าเฮ้ยกูปาระเบิดไอ้เหี้ยรถกู กูมีหมีไอ้เหี้ยกลับมาก่อน หมีมันอยู่กับกู อ้าวไอ้เหี้ยกดตีนมันมากไม่ออก ไม่ชอบใจว่ะ โอ้ เหี้ยแม่งตลกนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอจบคลิป Dead Rising 3 ในหมวดออนไลน์มาเกรียนคนจีนนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วมันสนุกนะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกดติดตามก็คือการ Subscribe ไว้ channel ผมนะครับไว้ดูคลิปใหม่ๆนะครับโอเคผมอย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจุ๊บๆบ๊ายบายหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why